สวัสดีค่ะ แม่ก้อยจาก Koy Garden ค่ะ คลิปนี้จะชวนมาอัปเดตผักในสวนนะคะ เป็นผักที่เริ่มโตขึ้นมาจากตอนที่ปลูกครั้งแรกนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปของช่วงเดือน 11 ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีผักอะไรโตขนาดไหนกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นเดือน 11 ค่ะ เดือน 11 ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าตรู่กับตอนเย็นนะคะ ส่วนกลางวันอากาศจะร้อนนิดนึงนะคะ ก็จะไม่ร้อนมากแต่ว่าก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวแบบนี้ค่ะ เพราะว่า อากาศมันก็จะอุ่นขึ้นมาจากตอนเช้าค่ะ ประมาณ3องศาแบบนี้ค่ะ มันก็อุ่นขึ้นมานิดนึง แต่มันก็ไม่ถือว่าอุ่นมากนะคะ ผักในสวนของก้อยก็จะมีอยู่หลากหลายชนิดเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผักที่ทนหนาวแล้วค่ะ ผักที่เป็นผักเมืองร้อนหรือว่าอากาศร้อนนะคะ ก็จะมีแค่ 1-2 อย่างเท่านั้นเองนะคะ ผักที่ ทนร้อนนะคะ คือก้อยปลูกแล้วก็ไม่ได้ถอนก็คือปล่อยเลย ถ้าเขาแห้งเหี่ยวตายเนื่องจากความหนาวก็ค่อยถอนนะคะ ก็จะมี แมงลัก โหระพากระเพราแล้วก็ มะเขือเทศนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นผักที่สามารถทนหนาวได้ค่อนข้างที่จะ ดีนะคะ อย่างเช่นพวกสตรอเบอรี่ พวกต้นหอมเนี่ยค่ะ ตรงต้นหอมบรอกโคลี ผักตั้งโอ ถั่วลันเตานะคะ แล้วก็พวกกระหล่ำดอก แล้วก็มีผักกาดขาว กระหล่ำปี หัวไชเท้านะคะ แล้วก็ต้นกระเทียมกับต้นหอมด้วยนะคะ อยู่ฝั่งโน้น โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูทีละแปลงกันค่ะ แปลงนี้จะเป็น หัวไชเท้านะคะ เนี่ยค่ะ หัวไชเท้าที่ก้อยปลูก จากเอา ต้นแยกออกมานะคะ คือปลูกในกระถางใหญ่ในแปลงใหญ่แล้วมันเกิดขึ้นหลายต้นก้อยเสียดายนะคะ ไม่กล้าทิ้ง แล้วก็ไม่กล้าทำอาหารก็เลยเอามันมา ปักชำไว้นะคะ ในแปลงที่ว่างอยู่ปรากฏว่าเขาติดทุกต้นเลยนะคะ ไม่ตายค่ะเนี่ยค่ะ ต้นก็สูงประมาณเนี้ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ จากข้างในจะสกปรกนิดนึงเพราะว่าก้อยใส่ปุ๋ยนะ ปุ๋ยขี้ไก่ มันติดใบอะค่ะเนี่ยไม่ได้เคาะออก ก็มี สาระแหน่นะคะสาระแหน่ของไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้ แล้วก็มีกุยช่ายนะคะ กุยช่ายก้อยเพิ่งตัดไปเนาะใบมันยังเพิ่งงอกออกมาเดี๋ยวให้ยาวอีกสักหน่อยก็ตัดกินค่ะ แมงลักนะคะ ปักชำค่ะ อันนี้บรอกโคลีนะคะ บรอกโคลี ต้นพันธุ์มันเหลือก็เลยปลูกนะคะ ก็ขึ้นดีค่ะไม่ตาย ใบสวยนะคะ เพราะอากาศเย็น แล้วก็มีอันนั้นก็กระชายนะคะ กระชายมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ แปลงนี้ทั้งหมดเป็นกระชาย กระชายใบบัวบกนะคะ เนี่ย ใบบัวบก โหระพาค่ะ โหระพามีเมล็ดแก่นะเนี่ย ก็ยังไม่ได้มาเด็ดเอาเมล็ดแก่ เมล็ดแก่เขาไปปลูก ฝั่งนู้นเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ที่ก้อยเพาะต้นเองนะ จาก ประมาณ ต้นปีที่แล้วอะค่ะ ก้อยซื้อเป็นกระถางมาปลูกที่บ้าน แล้วก็มันขยายไหลขยายต้นเยอะมาก ก็เลยก้อยเอามาปลูกลงแปลงนะคะ เดี๋ยวประมาณกุมภามีนาค่ะ ถึงจะได้กินนะ ตอนนี้ก็เลี้ยงต้นให้เขาโตก่อนค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้น เป็นต้นหอมยาวญี่ปุ่นนะ ต้นหอมยาวญี่ปุ่นก้อยมีต้นใหญ่อะค่ะ เหลืออยู่แค่นี้นะ เพราะว่าก้อยกินไปเรื่อยๆ ส่วนที่เห็นปลูกใหม่นั่นคือต้นหอมใบนะคะ พวกหอมสำหรับกินต้นกินใบค่ะเพื่อนๆ ก้อยเพาะจากเมล็ด แล้วก็เอามาปลูกตรงนี้ ฝั่งนู้นเป็น ผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาว ก้อยเอาต้นมาจาก แปลงใหญ่นะคะ มันเกิดเยอะเกินไป มันแน่นเกินไป ก็เลยก้อยเอามาแล้วก็ย้ายปลูกตรงนี้นะคะ เพิ่งจะติดนะคะ เนี่ย ยอดมันเพิ่งจะตั้งนะ ประมาณ 3-4 วันแล้วค่ะ แล้วก็ถั่วแขกนะคะ ถั่วแขกลองปลูกดูนะคะ จริงๆหน้านี้เขาไม่ปลูกแล้วนะคะ ถั่วแขก เพราะว่ามันจะไม่เจริญเติบโตแล้ว อันนี้ก้อยลองปลูกดู 2 ต้น ก็เริ่มมีดอกแล้วค่ะ ตรงนู้นเป็นบรอกโคลีนะคะ อันนี้จะเป็นบรอกโคลีก้าน บรอกโคลีหัวนะคะ บรอกโคลีก้านจะโตเร็วนิดนึง เพราะว่าตอนที่ก้อยซื้อมามันเป็น บรอกโคลีก้านต้นโตแล้วอะค่ะ เนี่ย เดี๋ยวรอให้เขามี ดอก ช่อแรกก็ตัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกแขนงเยอะมากๆ ตอนนี้ยังไม่มีช่อดอกก็ปล่อยไปก่อนนะคะ คล้ายๆคะน้าเหมือนกัน ก็มีเนี่ยค่ะ ใบขึ้นช่ายยักษ์นะคะ ขึ้นช่ายยักษ์หรือว่าเซลอรี่นะ ก็เนี่ยค่ะ ก้อยปลูกจากเอา ซื้อจากตลาดค่ะ มันมีหัวด้วย มันมีรากด้วย ก้อยก็เอาใบมันนะคะไปกิน แล้วก็เอาหัวมันฝังดินนะคะ เนี่ย ก็มันก็ไม่ตายนะคะ ขึ้นมาใหม่ไม่ต้องปลูกนานเลยนะคะ ปลูกแป๊บเดียวเอง ได้กินแหละ ใบอ่อนๆเลย แล้วก็มีแครอทนะคะ แครอทอันนี้ เมล็ดมันเหลือค่ะ ก็เลยหว่านไว้ตรงนี้นิดนึง ปลูกไว้ ที่ว่างนะคะ ตรงไหนว่างก็ใส่ ถัดมาค่ะ เป็น แปลงของ อันนี้เป็นถั่วแขกนะคะ ถั่วแขกก็จะปลูกแล้วก็คลุมพลาสติก ให้ความอบอุ่นนะคะ ก็จะได้ กินได้เร็วนะคะ ประมาณ ใบไม้ผลิปีหน้าค่ะต้นปีก็จะได้กินถั่วแขกนะถ้ามันไม่หนาวมากจนตายนะคะ อันนี้คารูราบินะคะ ไอ้มะละกอนะคะ <laughs> กระหล่ำปมใช้กินแทนมะละกอค่ะกรอบๆหวานๆอันนี้ถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาก้อยปลูกเร็วไปหน่อยนะจริงๆแล้วเขายังไม่ปลูกกันค่ะแต่ก้อยปลูกสำหรับกินยอดแล้วก็เนี่ย ยอดอ่อน ถ้ามันหนาวเกินก็จะกินยอดอ่อนแล้วก็มันมีลูกด้วยค่ะเนี่ย ก็ดีนะคะจะได้กินก่อนคนอื่นเขา ผีเสื้อเนี่ยไม่ดีนะคะกำลัง วางไข่ มันจะมีหนอน อันนี้เป็น แปลงนี้ทั้งหมดจะเป็นแปลงของไอ้นี่ค่ะหน่อไม้ฝรั่งนะคะแต่ว่าหน่อไม้ฝรั่งของก้อยเนี่ยมันจำศีลแล้วก็คือ มันหนาวแล้วใช่ไหมคะเนี่ยมันมีทั้งหมด3ต้น 1 2 3 4 4ต้นนะคะแต่ตอนนี้เหลือแค่ต้นเดียวอีก3ต้นอ่ะมันนอนนะคะก็คือใบมันเหลืองแล้วมันก็เหี่ยวแล้วมันก็ไม่งอกนะคะมันก็จำศีลอยู่ใต้ดินเดี๋ยวฤดูใบไม้ผลิอะค่ะเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ เหลือต้นเดียวนะคะยังงอกอยู่ แต่ก้อยไม่กินนะเพราะว่าเดี๋ยวก้อยจะให้เขามีแรง เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยหน่ออย่างเงี้ยค่ะคือก้อยไม่กินนะ เก็บไว้ให้เขาเป็นต้นเป็นใบจะได้แบบหัว ขยายกอจะได้ใหญ่ๆแล้วก็จะได้มีแรงเดี๋ยว ปีหน้านะคะต้นปีหน้าประมาณฤดูใบไม้ผลิอะค่ะ มกรากุมภามีนานะคะเขาจะได้งอกขึ้นมาใหม่เนาะอันนี้เก็บไว้ให้เขามีแรงค่ะเนี่ย ก็ต้นใหญ่ต้นโตดีเหมือนกัน ฝั่งนี้เป็นมหากรรม พวกกระหล่ำนะคะกระหล่ำดาวเนี่ยค่ะเพื่อนๆกระหล่ำดาว กระหล่ำดาว2ต้นอันนี้ต้นเล็กกระหล่ำดาว ก็ปลูกเสริม เอาไว้กินปีหน้านะคะปีนี้ไม่ได้กินนะแล้วก็มีกระหล่ำดาวแบบใบแบบหยิกอันนี้แบบกลมแบบหยิก อันนี้เป็น เขาเรียกว่า ใบอันนี้เป็นกระหล่ำดอกนะคะ กระหล่ำดอกแบบดอกสีม่วง อันนี้เป็นกระหล่ำไม่ใช่กระหล่ำนะคะเป็นบรอกโคลีแบบเป็นบรอกโคลีพันธุ์ กอนะคะเป็นกอกอ เตี้ยๆแต่ว่าเป็นกอแล้วดอกเยอะ อันนี้เป็นพันธุ์ใหม่ที่ก้อยจะลองมาปลูกดูถ้าดีก็จะเอาเมล็ดนะคะ ตรงนี้เป็นผักกาดขาวค่ะเพื่อนๆผักกาดขาวก้อยโดนหนอนกินก็เลยคลุมพลาสติกไอ้คลุมเน็ตไว้นะคะ ทางนู้นเป็น กะหล่ำปลีค่ะกะหล่ำปลีสีแดงกะหล่ำปลี ธรรมดาแล้วก็กะหล่ำปลีหัวใจนะคะ มีทั้งหมดเป็นกะหล่ำปลี3แบบนะคะแต่ว่า ไม่ได้ปลูกพร้อมกันมันก็เลยโตแล้วก็ เล็กๆนะคะเพราะว่าปลูกจากเมล็ดเอง ในนี้มีหลายอย่างนะคะ มีเคลนะคะ เคลใบหยิกสีขาว แล้วก็สกาเลตสีแดงนะคะ ตรงนู้นด้วย ตอนนี้คลุมอยู่นะคะ แล้วก็ถั่วลันเตาตรงนี้ค่ะ ถั่วลันเตาพอถัดมาจากตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นแครอทนะคะ แครอททั้งแถบเลย แครอทปลูกไว้สำหรับกินปีหน้านะคะ ปีนี้ไม่ทัน ส่วนตรงนี้ค่ะ นี่ที่เห็นเตรียมแปลงอันใหม่ ก็ใส่ปุ๋ยอะไรเรียบร้อยแล้วรอพันธุ์นะคะ ก็คือจะปลูกหัวหอมค่ะ พันธุ์หัวหอมยังไม่โตมากนะคะ แค่นี้ เดี๋ยวประมาณ 20 เซนถึงเอามาปลูกนะคะ น่าจะไปปลายเดือนนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น หัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าก้อยก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะเนี่ย มันยังกินไม่ได้นะคะ ยังไม่ใหญ่เนาะ ใหญ่จริงๆมันใหญ่ประมาณเนี้ยหัวไชเท้าประมาณเนี้ย อันนี้มันยังเล็กๆอยู่นู่นนะโผล่มาหน่อยนึง อันนี้มีประมาณ3รุ่นหรือ2รุ่นนะคะ เพราะว่า ปลูกรอบแรกอะมันไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยต้องหยอดรอบ2ก็เลยดูมัน สูงๆต่ำๆไม่สวยนะคะ มีหัวไชเท้าสีแดงเกาหลีมาต้นหนึ่งนะคะ ลองหยอดดู ถัดมาค่ะ ก็คือกระเทียมนะคะ นี่ค่ะกระเทียม อันนี้เป็นแปลงของกระเทียมจีนนะคะ กระเทียมจีน กระเทียมจีนที่ญี่ปุ่นจะ พันธุ์จะหาซื้อค่อนข้างง่ายราคาถูกกว่า กระเทียมญี่ปุ่นราคาแพงมากก็เลยก็ไม่ได้ปลูกกระเทียมญี่ปุ่นนะคะ ปลูกกระเทียมจีนแล้วกันเพราะว่ามันหาพันธุ์ง่ายเนาะ เนี่ยค่ะ ก็กระเทียมจีนมี2แปลงนะคะ2แปลง อันนี้แปลงที่1เนี่ยค่ะ ถัดมาเป็น แปลงของสลัดนะคะ ผักสลัดยังเล็กอยู่ค่ะ ต้นเล็กๆ ต้นใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยพาไปดู เนี่ยค่ะ เห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันสะท้อนแสง อันนี้สีแดง เนี่ยสลัดอันใหญ่อยู่เนี่ย อันใหญ่ก้อยก็เพิ่งเก็บไปเนาะ เดี๋ยวรอให้เขาใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงแล้วค่อยมาเก็บใหม่นะคะ มีหลายพันธุ์ มีพันธุ์เป็นห่อหัว มีพันธุ์เป็นใบ มีพันธุ์แบบผักกาดแก้วด้วย มีหลายอย่าง เนี่ยค่ะ กระเทียมจีนแปลงที่2เนี่ยค่ะ มีกระเทียมจีนแปลงที่2แล้วก็มีแซมตรงนู้นเป็นกระเทียมแบบจัมโบ้นะคะ กระเทียมแบบ จัมโบ้นินนิคุของญี่ปุ่นหัวใหญ่มากเนี่ยตรงนู้นนะคะ ไอ้ต้นที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะส่วนถัดไปก็เป็นกระเทียมจีน ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นหอมแบ่ง หอมแบ่งของไทยเนี่ยนะคะ แต่ญี่ปุ่นเขาก็นิยมปลูกนะคะ แต่เขาไม่ได้ชื่อหอมแบ่งก็ชื่อหอม วาเคกินะคะนี่ ก็ปลูกกินต้นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะเอาพันธุ์นะคะ ก็เลยปลูกแบบกิจลักษณะไปเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาพันธุ์ด้วย พันธุ์ก็แพงนะคะ เนี่ย ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ตรงนี้เป็น ผัก กวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งสีแดงเนี่ย รสชาติอร่อยดีนะคะ เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ แต่เราจะกินต้นก็ได้นะดอกก้านมันจะเป็นสีม่วงๆแดงๆอย่างเงี้ย อร่อยดีค่ะเพื่อนๆถัดมาเป็นโคมัสึนะเป็นกวางตุ้งสีขาวนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนี่คือต้นหอมแบ่งนะคะอ่ะส่วนตรงนี้เป็นหอมแดงค่ะหอมแดงก็ปลูกสำหรับเอาหัวนะคะ ก็ปลูกอยู่ประมาณครึ่งแปลงเนี่ยจากเนี้ยค่ะ ไปยาวไปนู่นเลย แปลงถัดไปตรงนี้ก็จะเป็น ต้นขิงนะคะขิงก็จะปลูกมีสองขิงนะคะก็คือ ขิงหัวกลางกับขิงหัวเล็กเหมือนคล้ายๆขิงป่านะคะ หัวมันจะเล็กๆหน่อยแต่มันแตกกอดีมากๆเลยนะคะ เก็บไว้กินนะคะทำกับข้าวทำอะไรก็ได้ ต้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นขิงชนิดเล็กนะคะแล้วก็มีผักชี มีผักชีแซมเข้าไปด้วยนะคะตรงกลางมันว่างอยู่ก็เลยใส่ผักชีริมฝั่งนี้ก็แครอทแล้วก็แรดิชนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ขึ้นช่ายเซเลอรี่นะคะปลูกตรงนี้อีกที่หนึ่ง เนี่ยค่ะเพิ่งจะแตกกอเป็นพุ่มนะคะใบสวยด้วย แล้วก็มีผักชี แล้วก็ แซมผักหลายอย่างค่ะมีผักชีผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้กินใบเนาะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศของฤดูใบไม้ผลิอะค่ะ ไม่รู้พันธุ์อะไรเขาบอกว่าปลูกฤดูใบไม้ผลิได้แต่ว่า เขาเรียกอะไรคะมันก็เริ่มแบบไม่ดีแล้วอะเดี๋ยวก็จะคุมเป็นไอเนี่ยค่ะ เป็นพลาสติกให้เขานะกันความหนาวเหมือนทำเฮาส์อะค่ะ เหมือนทำเฮาส์ก็เดี๋ยวจะทำให้เขา วันนี้ด้วยเนี่ย ถัดมาตรงนี้เป็นถั่วปักอ้านะคะโซลามาเมะนะ ก้อยก็ปลูกลองดูนะคะปีนี้ปีแรกเนาะปลูกแค่ไม่กี่ต้นนะคะ ปลูกแค่ 6-7 ต้นนะคะ7ต้นแล้วก็มีคะน้านะข้างในตรงนี้เป็นคะน้า คะน้าก็จะเอาเมล็ดนะคะคือจะไม่กินคือปล่อยให้เขาเป็นเมล็ด เพื่อที่จะให้เขามีพันธุ์เนาะเพราะว่าคะน้าที่ก้อยเอามาจากไทยอ่ะอันนี้สุดท้ายแล้วค่ะ ปีนี้โควิดนี่คะไม่ได้กลับไทย อันนี้เป็นกะหล่ำดอกนะคะกะหล่ำดอก เนี่ยข้างในยังไม่มีดอกเลยแต่ว่ามันตั้งต้นแล้วล่ะ โอเค เนี่ยค่ะสวนของก้อยก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก้อยไล่ให้ดูใหม่นะ กะหล่ำขิง หอมนะคะหอมแบ่ง หอมแดงกระเทียม ผักมิซุนะผักชี สลัดนะคะกระเทียมจีนเนี่ย หัวไชเท้า แปลงหัวหอมนะคะ ยังไม่มานะ กะหล่ำปี ผักกาดขาว สตรอเบอรี่ กระชาย ลันเตา ถั่วแขก บรอกโคลี ต้นหอมนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ เดือนนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตเพื่อนๆดูเป็นระยะระยะนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยไหม
อร่อย
น้องเกดชอบสีแดงหรือว่าสีเขียว
แต่เราจะไว้
ชอบทั้งสองอย่างนะ มันจะจีเดโมอี้นะ <laughs> น่ารักดีนะ นี่ค่ะ
どっちでも食べよう。
ฟาดซะเรียบเลยนะ โอ้กินลูกใหญ่ระวังติดคอน่ะเอาส้อมจิ้มก่อนนี่ลูก น้องเอาส้อมจิ้มข้างในให้มันทะลุอ่ะแล้วน้องก็เอาปากกัดเอาทีละครึ่งหนึ่งจิ้มได้เปล่า
ได้
ลองจิ้มดูดิ ยับชุบเนี่ยเห็นไหมจิ้มได้
你是的，可不就是。
อ๋อน้ำมันออกใช่ไหมก็มันโดนจิ้มมันก็ต้องออกอันไหนอัปปูดิ อัปปูดูเป็นไงบ้างกินง่ายไหม ใช่ใช่ใช่กัดครึ่งหนึ่งลูกนั่นแหละโอ้ยดูปากดูปาก อ้าวแล้วทำไมเอาออกมาเหรอ อร่อยไหมล่ะตกลงหวานไหมล่ะ
One,
ชอบไหมล่ะ
so. 我不就是。
โซโซโซไม่มีเม็ดนะ อร่อยนะชอบนะโอเคนะ เสร็จแล้วกินกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปโรงเรียนนะครับโอเคไหม แล้วอย่าลืมดื่มคาราปิสุด้วยนะน้ำคาราปิสนะ นี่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 ดื่มให้หมดนะลูกนะโอเคเดี๋ยวมาเอาจานไว้อังกฤษไม่กินเปลือกเหรอ เปลือกมีวิตามินเยอะนะมาล้างให้สะอาดแล้วเนี่ย เปลือกกินได้ ลองกินดูนะโอเค มาเอาเก็บจานไปล้างนะเตรียมตัวนะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ